ให้พ่อใหญ่เขียวเป็นพระเอก
พุ่นน่ะ
เข้ากล้อง
รีบเอาไปปล่อย
แล้วคืออิหยังก็ ซ่อน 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 ซ่อนปลา โอ้ ปลาอันนั้นเด้นั่น
ปลาสลิด เอาไปปล่อย
ปลาสลิด ดุกดิก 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 บิ๊กมันขับรถไปไสซั่นน่ะ
ไปบ้านของนาย เห็นขี่รถไปบ้านของนาย
มึน มึนอีหลีอะลูกเขา บอกไปแนวหนึ่ง ไปแนวหนึ่ง
มันบ่ปาก เล็กน้อยหลายตัวนี้นะ
โอ้ ได้ก้อยหนึ่งหมดตัวนี้
เอาไปล่วงว่ามันก้อยหลายโพดแล้วนะ ไม่ได้ปล่อยมันแพ้ เอาละมั้ง มันสิตายคนกวนมัน
สอนอีกแน่ สิถ่ายวิดีโอตอนสอน เจ้าเป็นพระเอกที่มัน เป็นนักแสดงนำ
ใส่ถุงปุ๋ยเนาะ
อู้ ปลา โอ้ ปลาอยู่ในถุงปุ๋ย
<laughs>
ฮะ เหรอ โอ้ เขาอยู่ในถุงปุ๋ยบ่ โอ้ย หอยก็มี เหรอ
โอ้ ปูน โอ้ ปูนไม้
เอาเคอะมาปกไว้มันก็บ่แห้งดอกนี่ เอาไอ้ใบไม้มาปกไว้ ฮะ นะ โอ้ ลูกมะพร้าว แถมลูกมะพร้าว เอา พอได้กิน ดูผลงาน ดูผลงาน เปิด ปัด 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 อื้อหือ มีหอยเชอรี่
ดุกน้อย
ดุกดิก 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 ไปแล้ว รอดหนึ่งตัว
อ้วนดีครับ
เออ เหรอ
กันดีครับ
นกนะ มาหากินแมงมั่ง
ลงมากินพวกดอกหญ้า
ปลานิลเด้
นี่ปลาเราก็เอาไปปล่อยไป
ตัวน้อย ปล่อย ปลากระเดิดไปอันนั้น ปลากระเดิดไปก้อย ปลาเข็งไปหมกหม้อ แซ่บเนาะ ตัวน้อย หอยก็หลายเด้เนาะ หอยเชอรี่
รีบสิได้เลี้ยงเลยที่เคย
ฮะ
ก็รีบสิได้เลี้ยงเอาเนาะ น้อยสิสูญพันธุ์หมด คนกินครับ
แต่ก็ได้กำจัดทิ้งไป
ปลาดุกหมดหลายเรื่อง
ปลาดุกน้อยนะ
ปลาดุกแดงๆ เถอะ
โอ้ เอาลูก อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ กำลังตัวน้อยๆ นะ
บ่อยู่นี่มันต้องมีแม่มัน ว่ามันก็
ปล่อยมัน ตัวน้อยโพด สิรอดบ่บุ เอาอันนั้นมาใส่เนาะ เอาเคอะมาใส่ไว้
เออ มันปลูก ต้องแย่มดแดงกันนะ
ฮะ
ต้องแย่มดแดง
อ๋อเหรอ บ่แม่นสวิงบ่
บ่
<laughs> ไป โอเค แค่นี้ละ นี่ ผลงานพ่อใหญ่เสียวคนเดียวล้วนๆ ไป
ปล่อยบน เลือกบ่เอา